สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง พี อาร์ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFire อีกแล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปคลิปนี้นะ คือผมจะพาเพื่อนๆไป คือแบบ อะไรวะ แบบผมจะพาไปให้ดูอะไรนะครับคลิปนี้มา เดี๋ยวก็ตามผมไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นอันนี้หรือเปล่าครับ มันเป็นชุดของทรชนคนปล้นโลกนะครับ ซึ่งตอนนั้น ผมได้ยินกับหูของผมเองนะครับ ก็ จี เอ็ม ก็พูดออกมาจากปากเองนะครับ ว่าชุดนี้ถ้าหมดสัญญามันอาจจะเป็นของแรนะครับ แต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่แรนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมานะครับ แล้วก็ กลับมาสองชุดด้วยนะในตู้เดียว ซึ่งตอนนั้นก็ ตอนที่มาครั้งแรกนะครับ ซึ่งมันก็มาในกิจกรรมแยกนะ ผมก็หมดไปประมาณ ห้าพัน ห้าพัน เพชรนะครับ สองชุดของผู้หญิงกับของผู้ชายนะ ซึ่งอันนี้กลับมาในตู้นะครับ สองชุดก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆดู อ่ะ ผมก็มีหมดแล้วนะครับ แต่ มันไม่เป็นของแรนะ คือผมก็งงเหมือนกันนะ ก็ จี เอ็ม พูดตอนนั้น เออ แต่ผมก็ เข้าใจความหมายอยู่นะครับ ก็ จี เอ็ม เขาก็พูดว่า ถ้าหมดสัญญามันอาจจะกลายเป็นของแรนะครับ แต่ จี เอ็ม เขายังไม่ได้พูดแบบเต็มปากเต็มคำ ไม่ได้พูดบอกว่ามันเป็นของแร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่เหมือนกับไอ้พวกของวันพันแม่แล้วก็ผ่าพิภพไททันกับแร็กนาร็อกนะครับ ก็อันนี้คือแบบมันอาจจะแรนะ คืออาจจะแรนี่คือ ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับ ก็ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่แรนะครับผม สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกะว่าผมจะมาสุ่ม ของ อย่างหนึ่งนะครับ ที่เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็ได้กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นอันนี้หรือเปล่าครับ เสื้อ Black Iconica นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเมื่อสามปีที่แล้วนะ ก็ มานานมากๆแล้วนะเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เขาก็ได้เอากลับมา ขาย ได้เอากลับมาให้สุ่มกันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับชุดตัวนี้เลยนะครับ นี่ชุดทรชนเกาะสวรรค์นะครับ ก็ไม่แรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ ตัวนี้แต่ผมก็มีแล้วนะครับ แล้วก็จะกลับมาพร้อมกับไอวัวมันด้วยนะครับ นี่ไอวัวเกาะสวรรค์นะ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะว่ามันใช้ โทเค็น กี่โทเค็นนะครับ อ่ะ มันก็จะใช้โทเค็นอยู่ที่ ยี่สิบห้า โทเค็นนะครับ ซึ่งผมก็ต้องการแค่สองอย่างนะครับ
Okay.
ต้องการแค่ร่มชูชีพกับเสื้อ Black Iconica ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นเก้าพัน เพชรนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะ สี่หมื่นเก้าพัน เพชรนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ผู้เล่นก็ สี่ร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ มา แต่ผมกะว่าแบบจะมาสุ่มนะ ก็ ยี่สิบห้า โทเค็นเนี่ยยังไงก็น่าจะพออยู่แล้วนะ สี่ร้อยเก้าสิบ เพชรเนี่ย ก็คลิปนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากนะ ก็แบบขำๆนะครับ ก็เออมาแบบขำๆไปนะครับ คลิปนี้ ก็โอเคนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเลย มา เปิดสิบกล่องไปเลยนะครับ มา ดูสิว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ มา เปิดทีเดียวไปเลย มับ โอ้โห เกลือนะ อย่างวะ ฮะ โอ้โหมันเป็นชุดในตู้โกนะครับแต่มันเอาเข้ามาด้วยนะครับแบบนี้ก็ได้เลย จี เอ็ม มาต่อนะครับ เปิดมา ตอนนี้ก็มีสิบห้าโทเค็นแล้วนะครับซึ่งผมว่าเนี่ยโทเค็นไม่น่าจะพอแน่นอนนะผมดูทรงแล้วนะ ก็เอามาห้ากล่องไปเลยนะครับมาห้าอันออกสิบอันออกมา โอ้โหเรียบร้อยรู้เรื่อง ก็ตอนนี้ผมก็ได้โทเค็นมาแค่ยี่สิบโทเค็นเท่านั้นนะครับก็ไม่พอนะครับผมก็ต้องเติมเพิ่มนะฮะก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปเติมได้เติมเพชรมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็เติมมาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรเท่านั้นนะครับก็ ขาดโทเค็นอีกแค่ห้าอันเท่านั้นนะครับก็ มันพอแน่นอนนะ ก็อ้าวไหนกล่องวะกล่องหาย อ๋อเออนี่ไง ก็ตอนนี้ผมก็ขาดโทเค็นอีกแค่ห้าโทเค็นเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวก็มาสุ่มต่อกันเลยนะครับมา
Okay.
ขอเปิดแบบห้ากล่องไปอ่ะมา เปิดยังไงเออมาแล้วนะครับโทเค็นก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ มาเหลืออีกสองกล่องก็กดเปิดไปหมดเลยนะครับมา อ่ะโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็สามารถแลกเป็นทางด้านของเสื้อ Black Iconica ตัวนี้ได้แล้วนะครับซึ่งมันก็จะใช้โทเค็นอยู่ที่ยี่สิบห้าโทเค็นนะครับก็ถูกมากๆเลยนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาแลกกันเลยมา อ่ะนี่สวมใส่ทันทีไปเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับเวลาใส่นะก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับเสื้อไอโคนิก้านะ ก็จะเป็นแบบเสื้อสีดำนะครับแล้วก็มันจะเป็นแบบเสื้ออะไรไม่รู้นะผมเรียกไม่ถูกนะครับไม่รู้จักด้วยนะ รู้แค่ว่ามันจะเป็นแค่เสื้อสีดำนะครับแล้วก็จะมีสายอะไรคาดด้วยไม่รู้นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขำๆนะเออไม่ไม่มีอะไรทำนะครับก็ว่างมากนะแล้วก็เหงาด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Let the darkness take control.